มีอีกหลายเส้นทางที่ชีวิตไม่เคยไปสัมผัส ฝรั่งเรียก bucket list สิ่งที่ทำก่อนชีวิตสูญสลาย สิ่งหนึ่งคือไม่มัวติดอยู่กับอดีต เพราะนับจากนี้ไปอีกไม่นาน เราก็จะตายกันไปหมด ไม่ช้าก็เร็ว สิ่งที่เราหามาทั้งชีวิตก็จะตกไปในมือคนอื่นๆ จะไม่มีใครจำเราได้อีกต่อไป
อืม
แม้แต่คนในครอบครัวจะมีใครไปจำพ่อของทวดได้บ้าง เราควรคิดถึงสิ่งที่เรามีความสุขในวันนี้ เลิกคิดแค้นเคืองพยาบาทใครต่อใคร เพราะทุกสิ่งมันผ่านไปหมดแล้ว
อืม
ยิ้มพอใจกับที่เรามีอยู่ในทุกวันนี้ ที่ทุกๆเช้าเราตื่นมาได้ด้วยร่างกายที่ไม่เจ็บปวด
อืม
แม้จิตใจจะยังสู้แต่ร่างกายไม่ไหวก็ต้องปล่อยไป มีอีกหลายอย่างที่เราต้องทำก่อนตาย
อืม
หาความสุขในสิ่งที่เราอยากทำ
บรรยากาศริมเขื่อนสิรินธรบ้านโคกเลียบ หรือว่าบ้านดอนโด ตำบลโนนกาหลง อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้อง พี่น้องเห็นทางพูนบ่ครับ เป็นเกาะ ที่มีต้นไม้อยู่ เกาะนี่ครับ เป็นบ้านโนนคูนห่าง มองหันก็สิมีวัดห่างวัดห่างครับไว้วัดเก่าสร้างขึ้น สมัยก่อนปีพศสองพันห้าร้อยห้าพุ่นละครับ แล้วก็ทางพูน เป็นบ้านโนนคูน บ้านโนนคูนครับ บ้านโนนคูนใหม่ พี่น้องชาวบ้าน เพิ่นอพยพครับ จากมองนี่ด้านหน้าเฮา แต่กี้เป็นหมู่บ้าน หลังจากเพิ่นสร้างเขื่อนสิรินธรในปีพศสองพันห้าร้อย สิบสองน้ำมันเริ่มเอ่อขึ้นมาแล้วครับ ชาวบ้านก็เลยอพยพไปอยู่บ้านโนนคูนทางพูนฝั่งพุ่นเด้อ ตอนนี้ผมอยู่ฝั่งตำบลโนนกาหลงอำเภอพิบูลมังสาหารครับ มองหันก็เป็นเกาะครับ เป็นเกาะ มองนี่ก็เป็นเกาะอีก ระหว่างเกาะนี่ก็จะเป็นลำน้ำโดมเก่าครับลำน้ำโดมเลย ลำน้ำสาขาลำน้ำหลักเลยครับที่กั้น เขื่อนสิรินธร บรรยากาศ นี่แหละครับ ตอนนี้เวลาบ่ายโมงอากาศค่อนข้าง ที่จะเริ่มร้อนแล้วครับ มีต้นปาล์ม มีสวนยางชาวบ้าน แล้วก็มีเนี่ยครับงัวควาย ปล่อยเลี้ยงริมเขื่อนสิรินธร มื้อนี้ มาเลาะทางเขื่อนครับมาชมบรรยากาศมาชมธรรมชาติ วิถีชีวิตคนริมเขื่อน บ้านโคกเลียบดอนโดนี่ผมก็มาเทื่อแรกครับ นี่ก็ยังบ่ฮู้ว่าเส้นทางต้องไปทางใดแน่ แต่ผมก็สิขับรถไปตามริมเขื่อนนี่แหละครับพาพี่น้องชมบรรยากาศ ริมเขื่อน ความสวยงาม มันก็จะแตกต่างจากหลายจุดครับทางบ้านโนนคูนไปมารอบละบ้านโนนคูนก็สวยงามครับ ถ้ามาหน้าฝน มันสีงามเลยครับมันสีเขียวน้ำสีขึ้นมาแถวนี้เบิดนี่ ถ้าผุ่นเป็นเกาะน่าสิไปได้อยู่บ่จ๊ะคือพี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี ทักมาบอกว่าให้มาบ้านโดนโดให้แน่ โคกเลียบ บรรยากาศวิวงามบ่ครับเพิ่นว่า นี่แหละครับมาแล้ว โอ้ มันงามอีหลีพี่น้องสมคำเพิ่นว่า มาตั้งแคมป์ได้เลยพี่น้องนี่ มาตั้งแคมป์มาปิกนิกยามแลงเบิ่งตะเวนตกดิน ยามเช้าก็เบิ่งตะเวนขึ้นทางพูน ตะเวนขึ้นทางตะวันออก ทางฝั่งประเทศลาวครับ โอ้มันสวยงามจริงๆครับ เหมือน ยังไงมันกว้างสุดลูกหูลูกตาเลยพี่น้องเห็นไหม กว้างกว้างจริงๆ เป็นพื้นที่สำหรับเลี้ยงสัตว์เป็นพื้นที่ปศุสัตว์ ปล่อยวัวปล่อยควายเลี้ยง ตรงนู้นก็ยังเป็นเกาะอีก ด้านหน้าเห็นสุดลูกหูลูกตาเนี่ยเป็นเขื่อนสิรินธร ผมว่าใครๆหลายๆคนเห็น ก็น่าจะหลงละหลงไหลพี่น้องเห็นต้นไม้ต้นนั้นไหม ผมคิดว่าน่าจะเป็นต้นไผ่ กอไผ่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกันครับว่าความสวยงามมันจะขนาดไหน คลิปนี้ผมจะเลาะริมเขื่อนครับ ดูนกบินไป เห็นปะนกกระยางขาว ใช่หรือเปล่านะน่าจะใช่ วัวควายก็ปล่อยตามธรรมชาติอย่างนี้แหละ นู่นกว้างสุดลูกหูสุดตา กว้างกว่าบ้านโนนคูนอีก โอ้โห หลายๆคนพูดถึงเขื่อนสิรินธรก็ต้องไปอำเภอสิรินธรใช่ไหม อันนี้คือ อำเภอพิบูลมังสาหารครับบ้านโดนโดโคกเลียบ ตำบลโนนกาหลง โอ้โห บรรยากาศไม่อยากจะพูดถึงสวยงามมากเลยครับ พื้นที่มันไม่ใช่เป็นหมื่นเป็นพันไร่แล้วเนี่ย พื้นที่ริมน้ำอ่ะ อันนี้ผมขับมอเตอร์ไซค์นะครับ เท่าที่ผมเลาะริมเขื่อนมามีมองนี่แหละกว้างที่สุดเลย อุ่นน้ำสีฟ้าน้ำเขื่อนสิรินธร ทางพูนน่าจะเป็นภูกระแตเป็นหยังไปพุ่นละ ภูกระแต ตรงโน้นมีมีกอไผ่อยู่ กาซิมี มีงัวอยู่ข้างหลังเห็นบ่งัวหน่อยๆทางนี้เป็นกอไผ่อีหลีครับ พี่น้องมาถ่ายรูปนี่ผมว่า มันได้บรรยากาศอีหลี ขับรถมอเตอร์ไซค์เอนดูโรมารถวิบากอะไรพวกเนี้ย รถโฟร์วีลน่ะมาได้มาเที่ยวเที่ยวเนี่ย สบายเลย รถสองล้อก็มาได้ก็ดินมันแห้งหมดแล้ว ไม่น่าติดลมหรอกเนี่ย ปกติถ้าเป็น หน้าฝนมันน่าจะลมอยู่ติดลม <laughs> ว่าวว่าวลาวถูกบ่อีสานถูกบ่เนาะ นี่ครับพี่น้องพี่น้องเห็นบ่ กว้างสุดลูกหูลูกตาเลยครับ นี่ผมว่าสิพาพี่น้องเบิ่งกอไผ่กอนี่ งาม เอาหมองนี่คือเริ่มมีน้ำแล้วบัดนี้ เอ้า มีน้ำอีดี ที่ลมในจังหน่อยแต่ก็มองก็ใส่ก็มาได้ อู้กอไผ่ตัวนี้งามอีหลีครับพี่น้อง อ้าวมาลมหมองนี้ หมองนี้เป็นน้ำ เอา เป็นน้ำอีหลี เป็นน้ำพี่น้อง แต่นี่รถขับสองล้ออย่ามาเด้อผมว่าสิไปทางพุ่น พี่น้องเห็นเนินทรายบ่ ถ้าพุ่นก็มีแพปลาชาวบ้านอยู่ นะไปทางพุ่นดีกว่าครับ ตอนนี้มันติดลมนี่เป็นน้ำ พี่น้องครับรถมาระวังตอใหม่นะครับมันจะอยู่น้ำผุ่มหญ้าแบบนี้พี่น้องเห็นบ่ ถ้าเป็นรถยนต์เด้อระวังเด้อ อย่ามาตำเอาตอใหม่เพราะว่าเป็นหญ้า หญ้าก็สูงประมาณสักสิบเซนสิบกว่าเซนนี่ล่ะสิบห้าเซน เบิ่งให้จบเด้อพี่น้อง พี่น้องจะได้เห็นบรรยากาศ นี่ ว่าความสวยงามมันส่ำใด อู้พี่น้อง ทางพุ่น เขาเจ้าพากันเลี้ยงควายได้สิไปเบิ่ง ป๊าดโธ่ โอ้โหขนลุกเลยอะ ไม่น่าเชื่อว่ายังมีสถานที่สวยๆแบบนี้อยู่ ในจังหวัดอุบลราชธานี ผมก็มาเป็นคนอีสานด้วยครับผมเป็นคนเหนือแต่เกิดเลยพี่น้อง ผมเป็นเขยอีสาน ผมเป็นเขยอุบลราชธานีผมก็เลยเว้าอีสานได้ แต่ โอ้พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ อู้ขนลุกเลยพี่น้อง มันมันสวยงามนะพี่น้องอันนี้เป็นแพปลาเขาเจ้าบ่เป็นอัน เพิ่นเอิ้นหยังเลยพี่น้องผมบ่ฮู้จักเด้นี่ บางคนนั้นผู้เฒ่าผู้เฒ่านี่จักหน่อยสิคอมเมนต์มาโอ้ มาเลาะจังสีคือบ่เบิ่งข้อมูลก่อนเนาะจังมาวะ โอ้ยสิไปเบิ่งข้อมูลจังได๋พ่อใหญ่ ผมก็บ่ได้เป็นคนมีความรู้เรื่องแบบนี้ หลายปานนั้นผมมาถ่ายเอาบรรยากาศพี่น้องเห็นบ่เหมือนน้ำทะเลเลยอะ ป๊าดโธ่ นี่มันจะเป็นทรายเป็นทรายพี่น้องเห็นไหม โอ้โห อันนี้คล้ายๆอันเอิ้นหยังก่อ ภาษาเหนือมันฮ้องจ๋ำบ่ <laughs> ภาษาอีสานเอิ้นหยังนี่ ภาษากลางเอิ้นหยังในบ่ฮู้จัก พี่น้องคอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อ นี่พี่น้องเห็นบ่ คลื่นคล้ายๆน้ำทะเลเลย เห็นบ่ครับนี่ ขอโทษที่ขามหลายรอบ <laughs> ความสวยงามอลังการมาก ป๊าดโธ่ นี่คือเขื่อนสิรินธรครับ ทางโน้น น่าสิเป็นทางบ้านโน้นก่อ และบ้านบาชุ่มไปทางพุ่น ทางพุ่นก็เป็นเกาะอีกครับเห็นบ่เป็นเกาะ มือสิแหล่ในเด้อพี่น้องครับมอเตอร์ไซค์บางมือแหล่เบิดนี่ มือบ่งามคือเขา ป๊าดโธ่ เดี๋ยวเราไปพึ่งน้ำพุ่นครับ แต่ว่า ความสวยงามนี่ บ่ถิ่มกล่องเลยครับให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ สตาร์ทมอเตอร์ไซค์ไปต่อ นี่น้ำมันมาหอดลมไม่แห้งน้ำ ลมมันจะพัดคลื่นมาหอดพี่ เปิดเพลงเล่าใส่อีกจักหน่อยเนี่ยโอ้พี่น้องได้บรรยากาศสุดๆเลย ผมแนะนำเลยครับช่วงเมษาเป็นสถานที่ที่สามารถเล่นน้ำได้เลย บางคนก็ไปแต่พัทยาหน่อยพัทยาหน่อยช่วงเมษาคนหลายแห่ง ปีที่แล้วผมขับรถใหญ่ไป ออกบ่ได้ ติดกันเป็น สามสี่ ชั่วโมงได้พี่น้อง คนหลายแห่งแต่ว่าพากันแบ่งมาเที่ยวทางนี้แน่นี่เป็นตาม่วนนี่พี่น้อง บ่ต้องไปไออัดแถวพุ่นก็ได้ มานกกระบิน โอ้สุดยอดสุดยอดอลังการงานสร้าง จริงๆนี่แหละแถวนี้ที่ว่าเป็น เป็นทราย เป็นเนินทรายเนี่ยผมพาพี่น้องมาเบิ่งแล้วนี่เห็นบ่ ควาย อยู่ริมเขื่อนเป็นภาพที่สวยงาม เหมือนว่าว่าอ่านภาพวาดบ่ครับพี่น้อง รู้จักน้ำมาหอดผี น้ำมันกำลังโหลดบ่คือจัง น้ำมาพัดมาจังสิ นี่ครับ ควายกันแล้วเล็มหญ้า เล็มหญ้าอยู่ริมเขื่อน พี่น้องว่ามันมีน้ำขึ้นน้ำลงบ่ คล้ายๆแบบน้ำทะเลบ่ครับ ผมสังเกตผมไปหลายหมองล่ะ คือจังแบบว่า น้ำมันเออขึ้นมาแบบเนินทรายแบบนี้ครับ เออขึ้นมาแล้วก็ นี่น้ำเพิ่งลดไปมื้อเช้านี่นี่ ผู้ใดหูเนี่ยครับ มันเกี่ยวกันอยู่บ่คือน้ำทะเลบ่มีน้ำขึ้นน้ำลงแบบนี้ ผมยังแปลกใจอยู่เด้ คือจังอันน้ำเขื่อนมันเอ่อขึ้นมาแม่นบ่ แล้วก็เฮาปล่อยเขื่อนออกไปน้ำมันก็สิลดแบบนี้ นี่ห้อยเมื่อคืนนี่เด้นี่ ห้อยน้ำมาเมื่อคืนนี่บ่ทันแห้งนี่ นี่มาฮอดพีนี่ครับพี่นี่น้ำไปเปียกตอไม้นี่ก็เปียกอยู่เด้ครับพี่น้องนี่ โอ้คอยกินหญ้า เขื่อนสิรินธรน้ำสีฟ้าสีครามเหมือนทะเลเลย อู้ ไปทางพุ่นต่อครับพี่น้อง มันงามอีหลี เอามายามแลงนี่โอ้ไปตะมวน แต่รถสองล้อมาแถวนี้ระวังเลยเด้อมันย่านติดลมขี้ทรายครับ โฟวินน่ะก็สิมาได้อยู่ถ้าลมนี่ลมไปเรื่อยๆได้นี่ขี้ทรายแบบนี้ ปะโธ่ ว่าแม่น้ำทะเลเอาโลด ขอบคุณเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อที่บอกเอ็ดปิน มารอทางโคกเลียบให้แน่ มาแล้วขอบคุณหลายๆ คุ้มค่ากับการเดินทางอีหลีผมขับมอเตอร์ไซค์มาจากอำเภอบุณฑริกสี่สิบสี่ สี่สิบห้าเกือบห้าสิบกิโลครับ ซึ่งมันเป็นภาพที่ จังไหนล่ะ คุ้มค่าในการมาเยือนครับควายหน่อย อยู่นี่ สามสี่ โต เจ้าของไปใส่น้อย พูดเห็นบ่นก นกมันเกาะอยู่หลังควาย สามโต จอดถ่ายรูปพี่น้องโอ้ นกกำลังบินแบบนี้โอ้ได้ได้ภาพได้บรรยากาศดีขนาด เฮ็ดคลิปออกมานี่งามขนาดพี่น้อง นี่น้ำกำลังลดลงไปนี่ ควายมาเล่มกินหญ้ากินหยัง ทางพุ่น ภูกระแตอยู่ไสภูกระแตอยู่พุ่นบ่ภูกระแตอยู่ทางพุ่น น้องเห็นบ่ภูกระแตพูน ภูกระแตก็งามเด้ครับสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอพิบูลมังสาหารคือกัน เบิ่งควายเล็มหญ้านี่ล่ะ แต่ ทางพุ่น เป็นเกาะ ควายไปอยู่ฝั่งพุ่นได้จั่งใด เขาเจ้าพาไปปล่อยอยู่พุ่นบ่เอาใส่เรือไปบ่ หรือว่ามีทางอัน ทางพุ่นน้ำมันแห้งแล้วก็เขาเจ้าก็พากันปล่อยมาบ่ เท่าที่ผมเปิดแผนที่มันก็บ่มีนะ เอาพี่น้องเบิ่งควายกินหญ้า เอาเบิ่งสักประมาณนาทีสองนาที เบิ่งวิธีการใช้ชีวิตของควายอยู่ริมเขื่อน เบิ่งให้เป็นจั่งใดดอก ให้เบิ่งแล้วก็หายเครียดอะพี่น้อง เย็นสำบาย สำบายใจนะครับ เป็นภาพที่หาชมได้ยากเลย ควายนี่ก็เป็นสัตว์ที่ขาดน้ำบ่ได้เลย หน้าร้อนนี่ก็ต้องหาบัว หาหม้องแหล่งน้ำให้มัน เพราะมันขี้ร้อน แต่ว่าประชากรควายนี่ ยังมี มีบ่หลายส่ำงัวครับ อันนี้ตัวแม่อยู่นี่ตัวนึง ไปไปเดินทางพุ่นต่อครับ บางคนผมก็ว่าเป็นนายฮ้อยนี่พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่เนินทรายนี่ ผมว่าน้ำมันขึ้นเมื่อคืน แล้วก็น้ำลงไป มันน่าสิเกี่ยวกับน้ำขึ้นน้ำลงอยู่ผมว่า นี่ก็ยังขับมอเตอร์ไซค์มามันยังเปียกอยู่ อย่าไปเบิ่งทางนั้นนะครับ เพราะว่า นี่ขับมอเตอร์ไซค์ล้มเลยนี่ แสดงว่าเมื่อคืนนี้น้ำขึ้นมาฮอดพี่ น้ำขึ้นน้ำลง เคยเรียนวิทยาศาสตร์อยู่ลืมไปแล้ว ดนละ สิว่าโง่ก็ยอมรับนะพี่น้อง ลืมไปละ ดนละ พุ่น ถ้าพุ่นเป็นเกาะครับ ด้านหน้าเราเป็นเกาะ แต่ว่างงคือกันว่าเกาะเนี่ย ควายไปอยู่ทางพุ่นได้จั่งใดพุ่น ทางพู้นน่าสิเป็นบ้านโนนก่อ เนินฝั่งพุ่นนะครับ โนนก่อแม่นอยู่บ่หรือว่าทางพุ่นบ้านโนนก่อเป็นป่ายางแถวพุ่น น่าจะเป็นทางพุ่นละบ้านโนนก่อพี่น้อง ผมเคยไปมาละเทื่อหนึ่ง สิเป็นแหลมเป็นแหลมออกไปเป็นแหลม แล้วก็เลย เลยป่าเนี่ยมันสิไปสวนยางกันบ่ สวนยางพารา อ้อมสวนยางไปก็สิเป็นน้ำลอดเข้าไปอีก เขื่อนสิรินธรกินอยู่สามอำเภอ อำเภอพิบูลมังสาหาร อำเภอบุญทริก แล้วก็อำเภอสิรินธร พี่น้องเห็นนกเป็ดบ่ นกเป็ดมันบินไปพุ่น อาจจะเห็นบ่ชัดปานใดครับ มันไกลแฮง แต่ทางพุ่นเขาเจ้าก็พากันเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ ทางพุ่นก็ทางพุ่นนะครับ ต้นไม้ทางพุ่นน่ะ น้องเห็นบ่ ทางนี้ครับ เป็นบ้านโนนคูนห่าง เป็นบ้านโนนคูน จะมีวัดเก่าอยู่หันวัดโบราณอยู่หันเหลือแต่ประตูโค้งดอกครับ ผมได้ถ่ายคลิปรีวิวไปลงเทื่อนึงแล้ว เดี๋ยวรอบหน้าสิไปถ่ายแต่วัดให้เบิ่งอีกรอบครับพี่น้อง แต่ตอนนี้ผมกำลังอินกับบรรยากาศ พี่น้องเห็นด้านหลังผมบ่ว่าแม่นทะเลทรายบ่รถนี่ เหมือนเหมือนอีหลีเหมือนทะเลทรายเลย สุดยอดสุดยอด งามอีหลีครับ หลังจากน้ำลดตอก็ผุดนี่แหละครับเขาเอิ้นน้ำลดตอผุดจริงๆ โอ้จักปีแล้วตอใหม่ก็ยังคงอยู่น้ำท่วมตลอดเลย ปกติแถวนี้น้ำท่วมเบิดนะครับนี่ เนินดินแถวนี้ อันนี้น้ำเขื่อนลดลงแล้ว เห็นก็เห็นตอใหม่ตอน้อยๆหลายเต็มเลย แถวนี้ พี่น้องได้ยินเสียงนกแต้วบ่นกอีหยังนะนกแต้วอยู่บ่ บินเต็มๆนี่ นกแต้วแล้วไหม นั่นพี่น้อง บินเต็มๆเดี๋ยวผมขับรถไปสิบินออกไปเบิดเลย นี่ พากันบินนี่เห็นบ่ พี่น้องนกบินเต็มเลยนี่ นกแต้วแล้วบ่เสียงคล้ายๆอู้พี่น้องงามอีหลี สุดยอดสุดยอด นี่บินเป็นฝูงเป็นฝูงเลย โอ้ยควายน้อย สร้างเป็นภาพสวยงามซะเหลือเกิน พี่น้องเห็นบ่ มันสิมีบ่ฮู้ผมบ่ฮู้ว่าจ่าฝูงเป็นตัวใด มันมีอยู่ตัวหนึ่งก็นำหน้า แล้วก็พวกนั้นก็สิตามกันไป ในโขงหนึ่งก็จะมีจ่าฝูงอยู่ตัวหนึ่ง นี่แหละวัวควายริมเขื่อนสิรินธรครับ นั่งอยู่นี่ก็ เบิ่งไปเบิ่งควายมันเล็มหญ้าเบิ่งวิถีชีวิตของมัน มันก็บ่คิดหยังหลายเนาะ กิน มื้อหนึ่งก็บ่ต้องเฮ็ดหยังเนี่ย กินแต่หญ้านี่แหละครับ มื้อแลงก็เข้าคอกนอน ถ้าเป็นมนุษย์ก็ต้องดิ้นรน เพื่อแสวงหา คือผมนี่ล่ะ มาแบบนี้ก็คือการดิ้นรนนี่แหละครับ มาถ่ายคลิป มาหาเอาความสุข มาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชม มาหม้องนี้แล้วก็ลืม ลืมปัญหา ลืมเรื่องเงิน ลืมความทุกข์ ความโศกเศร้าเสียใจ โฟกัสแต่สิ่งที่อยู่ตรงหน้า นั่นก็คือความสุขที่เราได้เห็นครับ ชีวิตเฮามันบ่ได้ยืนยาวถึงร้อยดอกครับ ตอนนี้ผมอายุสามสิบห้าแล้ว ผมก็บ่รู้ว่ามื้อใด ผมสิจากโลกนี้ไปเนาะพี่น้อง พี่น้องบางคนก็อาจจะเบิ่งแล้วก็แบบว่า โอ้ จะคิดทำไมอย่างนั้น บาง บางทีผมอายุส่ำนี้บางทีผมก็ปลงกับชีวิตคือกัน เพราะว่าชีวิตผมเองก็ผ่านอิหยังมาหลายมากมาย ผมเป็นเด็กน้อยที่เกิดและก็โตในบ้านนอก ตั้งแต่น้อยเลยเฮ็ดงานพ่อแม่พาเฮ็ด เฮ็ดไร่เฮ็ดนาครับแต่น้อย พอจบ ม.หกก็เข้ามาทำงาน จบ ม.หกก็มาเรียนปริญญาตรีครับ แต่มีความโชคดีได้เรียนป.ตรีเนาะอยู่ในกรุงเทพ ได้ทำงานในออฟฟิศก็หมื่นห้าหมื่นหก ก็มีโอกาสได้ไปเรียนอยู่ต่างประเทศครับ ไปเรียนอยู่ญี่ปุ่น ไปเรียนภาษาญี่ปุ่นอยู่สองสามปี ไปอยู่ประเทศญี่ปุ่นเลยครับ ก็ฟังพูดผ่านอ่านเขียนภาษาญี่ปุ่นได้ ใช้ชีวิตอยู่ญี่ปุ่นนี่แบบพี่น้อง เป็นบ้านเมืองที่เจริญกว่าเฮาแบบ บ้านเฮาล้าหลังกว่าญี่ปุ่นสี่ห้าสิบปีอะครับ โอ้ ไปอยู่ญี่ปุ่นก็ว่าเป็นเมืองศรีวิไลแต่ชีวิตต้องดิ้นรน กลับมามาทำงานอยู่ประเทศไทย เป็นหยังผมคือบ่อยู่ต่อ บ่อยากอยู่ต่อครับ มันบ่แม่นว่าเฮาบ่สู้เดะ คือใจเฮามันบ่อยาก บ่อยากอยู่สภาพแวดล้อมแบบนั้น แม่นอยู่มันได้เงินแต่ว่าเวลาในชีวิตเฮาขาดหาย ความสุขเฮาบ่ค่อยมี เฮามัวแต่ทำงาน เป็นหยังคนญี่ปุ่นมา มาเมืองไทยถึงโอ้ มาอยู่เมืองไทยแล้วมีความสุข ชีวิตไม่ต้องเร่งรีบ ไม่ต้อง ไม่ต้องกฎระเบียบ ระเบียบวินัยอะไรมากมาย เออ แบบนั้นน่ะ สบาย อาจสิเบิ่งเป็นการ จั่งใดดอก บ่นก็บ่แม่นเด้อพี่น้อง เราเว้ากันสู่ฟังอะนะครับ ผมอยากให้พี่น้องโฟกัสที่ความสุขมากกว่า เพราะสังคมปัจจุบันนี่มันแย่งสิ่งดีสิ่งเด่นกันหลายหลาย ดิ้นรนเราก็ดิ้นรนพอประมาณ ความสุขถ้าเราสิวัดกันที่เงินทองหาบ่ได้จักเทื่อดอกครับ อีกหนึ่งมุมครับของริมเขื่อนครับ สถานที่เดิม แต่ว่าอีกมุมหนึ่งครับพี่น้อง พี่น้องเห็นงัวเห็นควายบ่ กับนก นี่คือเป็นวิธีการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแล้วสัตว์กับสัตว์ พื้นที่กว้างครับ สุดลูกหูลูกตาเลยครับพี่น้อง โอ้ สวยงามขนาดเลย อยากให้พี่น้องมีเวลามาสัมผัสแบบนี้เนาะ ผมคิดว่าพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศหรือพี่น้องที่ทำงานอยู่ไกลบ้าน เห็นบรรยากาศแบบนี้น่าสิคิดฮอด อยากมาเที่ยว อยากมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ ตอนนี้เวลาบ่ายโมงครึ่งครับ อากาศบ่ร้อนปานใดครับ ก็มีแสงแดดจ้าอยู่แต่ว่าบ่ร้อน ลมพัดเย็นเย็น เทิงฟ้าก็มีเครื่องบินเห็นบ่ เครื่องบิน เอิ้นเครื่องบินหยัง ไอพ่นบ่ เขาเจ้าปล่อยฝนดาวเทียมบ่ว่าจั่งใด เอ้อ ฝนไอ้หยังเกาะ ไอ้ฝนเทียม มุมนี้ก็งามครับพี่น้องเห็นเถียงบ่ มีเถียงอยู่สองหลัง โอ้ สุดยอดอีหลีบรรยากาศ